ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรแห่งสหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายในหลายพื้นที่ทั่วประเทศอันเป็นผลมาจากนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ต้องการมุ่งเน้นไปที่การควบคุมการเข้าเมืองที่ผิดกฎหมายปฏิบัติการดังกล่าวส่งผลให้มีการจับกุมผู้อพยพเป็นจำนวนมากรวมถึงกรณีหนึ่งในนครชิคาโกที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นพิเศษเนื่องจากมีชายผู้ถูกควบคุมตัวได้กล่าวอ้างว่าตนเป็นคนไทยอย่างไรก็ตามนะครับจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า ชายผู้นี้เป็นชาวกัมพูชาและไม่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแม้แต่อย่างใดกรณีดังกล่าวก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่สื่อมวลชนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศเนื่องจากมีการกล่าวอ้างสถานะในทางที่เป็นความเท็จนั่นอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดในกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวและยืนยันว่าชายที่ถูกควบคุมตัวไม่มีสัญชาติไทยและจากการตรวจสอบฐานข้อมูลของสถานทูตไทยไม่พบข้อมูลใดที่บ่งชี้ว่าเขาเป็นพลเมืองของชาวไทยจากรายงานของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐระบุว่า ชายผู้นี้มีชื่อว่าแซมเซดาซึ่งมีที่อยู่เดิมอยู่ที่ประเทศกัมพูชาข้อมูลเพิ่มเติมเผยว่าเขามีประวัติอาชญากรรมโดยเฉพาะในคดีเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศและการหลอกลวงผ่านทางอินเทอร์เน็ตแซมเซดาเคยถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมหลอกลวงเหยื่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยใช้กลยุทธ์ต่างๆเพื่อให้เหยื่อตกเป็นเป้าหมายของการฉ้อโกงและล่อลวงการจับกุมครั้งนี้ได้รับการบันทึกภาพและวิดีโอโดยสื่อมวลชนในวิดีโอปรากฏให้เห็นว่าแซมเซดาพยายามโน้มน้าวเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองว่าเขาเป็นคนไทยโดยกล่าวว่าเขาเกิดในประเทศไทยและใช้ภาษาอังกฤษอธิบายสถานการณ์ของตนเองอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ไม่หลงเชื่อคำกล่าวอ้างของเขาและได้ดำเนินการตรวจสอบจนพบว่าข้อความดังกล่าวจากนายแซมเซดาเป็นความเท็จเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบในหลายระดับไม่เพียงแต่เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจในสหรัฐเท่านั้นแต่ในประเทศไทยเองก็มีการติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดหลายฝ่ายแสดงความกังวลว่าการที่บุคคลต่างชาติแอบอ้างสัญชาติไทยนั่นอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยและอาจทำให้มาตรการตรวจคนเข้าเมืองในอนาคตมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นกงสุลใหญ่ณนครชิคาโกระบุเพิ่มเติมว่าทางการไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของสหรัฐในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและหากพบว่ามีบุคคลใดแอบอ้างสัญชาติไทยทางสถานทูตไทยจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีเช่นนี้ขึ้นอีกจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับแซมเซดาไม่เพียงแต่เป็นบุคคลที่มีประวัติอาชญากรรมเท่านั้นแต่ยังมีพฤติกรรมฉ้อโกงที่สร้างความเสียหายให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากการที่เขาอ้างตัวว่าเป็นคนไทยอาจเป็นกลยุทธ์ในการหลีกเลี่ยงการถูกส่งตัวกลับประเทศกัมพูชาหรืออาจต้องการใช้ชื่อเสียงของประเทศไทยเป็นเกราะกำบังเพื่อปกปิดอดีตของตนเองเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปสื่อมวลชนทั้งในไทยและต่างประเทศได้รายงานข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการและยืนยันว่าชายที่ถูกควบคุมตัวไม่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยมีการตั้งข้อสังเกตว่าแซมเซดาอาจมีความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยหรือเคยมีการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยในช่วงเวลาหนึ่งซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ให้เขาเลือกใช้ประเทศไทยเป็นข้ออ้างในการระบุตัวตนอย่างไรก็ตามนะครับการตรวจสอบจากหน่วยงานไทยยืนยันว่าแซมเซดาไม่มีความเกี่ยวข้องและไม่มีข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงว่าเป็นพลเมืองของชาวไทย นโยบายตรวจคนเข้าเมืองของรัฐบาลที่มีความเข้มงวดขึ้น นั่นจึงทำให้ผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารอย่างถูกต้อง อาจจะต้องยอมรับกับชะตากรรม โดยเฉพาะผู้ที่มีประวัติเกี่ยวกับอาชญากรรม กรณีของแซมเซดาเป็นตัวอย่างหนึ่งของบุคคลที่พยายามหลีกเลี่ยงการถูกเนรเทศ หรือถูกดำเนินคดีโดยการให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ อย่างไรก็ตามการทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้เขาหลบหนีจากกฎหมายได้ แต่ยังทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต้องดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดมากขึ้น เพื่อป้องกันกรณีเช่นนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต นอกจากประเด็นเรื่องการตรวจสอบตัวตนแล้ว กรณีนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของการใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตในทางที่ผิด แซมเซดาถูกระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการเฝ้าระวังและตรวจสอบพฤติกรรมของบุคคล ที่อาจใช้เทคโนโลยีเพื่อกระทำความผิด สังคมควรให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เกี่ยวกับภัยออนไลน์ และวิธีป้องกันตัวเองจากกลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้เทคนิคต่างๆในการล่อลวงเหยื่อ กรณีของแซมเซดาเป็นอุทาหรณ์สำคัญเกี่ยวกับปัญหาการอพยพผิดกฎหมาย การแอบอ้างตัวตนและผลกระทบของนโยบายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวด การเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อสาธารณะเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด และเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียนพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ในตอนนี้ฉันได้เห็นข่าวว่าคนอเมริกาเข้าใจว่าเป็นคนไทยและดูถูกประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ชายกัมพูชาคนนี้สร้างปัญหาให้กับประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป แค่ชื่อก็รู้แล้วครับว่าชายคนนี้เป็นเขมรไม่ใช่คนไทย พ่อแม่ของเขาหนีตายเข้ามาหลบภัยอยู่ในประเทศไทยในช่วงสงครามเขมรแดง ความคิดเห็นท่านต่อไป จากในคลิปชายคนนี้น่าจะตอบตรงคำถาม เพราะตอนแรกตำรวจถามชายคนนี้ว่ามาจากไหนเขาเลยขอทวนคำถามอีกรอบ แต่ตำรวจกลับเปลี่ยนคำถามว่าคุณเกิดที่ไหน และแซมเซดาตอบว่า thailand ถ้าหากตำรวจไม่เปลี่ยนคำถามชายคนนี้น่าจะตอบว่ามาจากเขมร ความจริงชายคนนี้เกิดที่ไทยจริงๆ ในค่ายอพยพ เพราะพ่อกับแม่ของเขามาจากกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไป เขามีชื่อว่าเซดาแค่ชื่อก็ไม่น่าใช่คนไทยแล้ว น่าจะเป็นต่างด้าวที่เกิดในประเทศไทย ชายคนนี้ชอบอ้างว่าเป็นคนไทย พฤติกรรมเคยก่อเหตุในประเทศไทยมาก่อน เขาสมควรโดนตำรวจจับข้อหาแอบอ้างสัญชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ทำไมคำสั่งผู้นำของเขาจริงจังมาก คำสั่งออกเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย พร้อมรับคำสั่งเพื่อทุกภาคส่วนต่างจากบ้านเรามาก ที่แต่ละหน่วยงานมีผลประโยชน์ส่วนตัวแอบแฝง ส่วนมากจะไม่สนใจคำสั่งทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพวกตัวเองเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ผู้นำไทยควรดูทรัมป์เป็นตัวอย่างเด็ดขาดจริงๆของแท้เลยครับ คนไทยโดนต่างชาติที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายแย่งงาน จนคนไทยตกงานมากมาย รัฐบาลไทยควรเข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้ให้ดีด้วยครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณทำงานได้ดีมากตามที่คุณสัญญาไว้กับชาวอเมริกัน และอเมริกาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ไม่มีอะไรผิดหากคุณเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาและทำทุกอย่างเพื่อประเทศของคุณ แต่ในเรื่องของแซมเซดาคุณต้องกรองข่าวให้ดีก่อนออกสื่อเพราะชาติที่เสียหายคือประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่ว่าชาติไหนเข้าไปประเทศเขาแบบไม่ถูกกฎหมาย แถมถ้าเป็นคนชั่วคนเลวก็สมควรที่จะถูกเนรเทศ พวกเขาทุกคนรู้ว่าการเข้าไปแบบถูกกฎหมายจะต้องทำอย่างไร แต่พวกเขาไม่อยากจะทำชอบใช้ทางลัดผลก็เป็นอย่างนั้นอย่าไปว่าชาวเขมรเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป สหรัฐทำถูกต้องมากเพราะเขาเอาผลประโยชน์ของชาติอเมริกาเป็นที่ตั้ง พวกต่างด้าวไม่ทำประโยชน์ให้กับเจ้าของประเทศแล้ว ยังมาแย่งอาชีพและยังมาก่อคดีอาญาอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือบรรพบุรุษของแต่ละประเทศต่อสู้เพื่อรักษาดินแดนไว้ให้ลูกหลาน ในกรณีนี้ฉันต้องขอบคุณสหรัฐที่กำจัดต่างด้าวเขมรที่แอบอ้างตัวว่าเป็นคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป มีคนกัมพูชาถูกจับจะส่งกลับไทยเพราะอ้างเป็นคนไทย ทั้งๆที่เขาคนนั้นไม่ได้มีสัญชาติไทยและเชื้อชาติไทยเลย เพราะพ่อแม่ของเขาเป็นคนกัมพูชาเขาเกิดและอยู่ในค่ายผู้อพยพในไทยตั้งแต่เด็ก ต่อมาครอบครัวถูกส่งไปอยู่อเมริกาฉันอยากจะทราบว่าเขาเป็นคนไทยตรงไหน ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยของคุณเองก็ควรจะเข้มงวดเรื่องต่างชาติเข้าประเทศไทยเหมือนชาติอื่นบ้าง เพราะมีบางคนเข้ามาแล้วบางคนสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ ความคิดเห็นท่านต่อไป เขาเป็นผู้ย้ายถิ่นฐานอย่างถูกกฎหมาย เขาเป็นผู้ลี้ภัยที่เกิดในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศไทย เขาเป็นชาวกัมพูชาครอบครัวของเขาได้ลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกา เหตุผลที่เขาไม่ใช่พลเมือง เพราะเขาก่ออาชญากรรม ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอยากให้นักการเมืองทุกประเทศเป็นแบบทรัมป์บ้างที่คิดถึงคนในชาติเป็นอันดับแรกๆ ไม่ใช่วันๆคอยแต่จะหนุนต่างด้าวให้สัญชาติและสวัสดิการแย่งงานและแย่งอาชีพ ความคิดเห็นท่านต่อไป เขาเป็นคนประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆไทย นี่แหละเขาโตมาในแคมป์ผู้ลี้ภัยสงคราม และได้ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเราควรกลับไปฟังคลิปต้นฉบับดีๆครับสำเนียงพูดของเขาไม่ใช่คนไทยแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไป เขมรลาวพม่าที่อพยพไปอยู่ต่างแดนเวลาถูกฝรั่งถามว่าเป็นคนชาติไหน ส่วนใหญ่มักจะบอกว่าเป็นคนไทย เพราะชาติตนเองไม่ได้เป็นที่ยอมรับและไม่มีใครรู้จักจึงต้องตอบว่าเป็นคนไทยถึงจะได้รับการปฏิบัติที่ดีขึ้นนั่นเอง ความคิดเห็นท่านต่อไป เรื่องที่ประเทศเพื่อนบ้านชอบอ้างเป็นคนไทยมีมานานแล้ว ผมไปเรียนที่อเมริกาตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในตอนนั้นมีเด็กเวียดนามคนหนึ่งชอบอ้างตัวว่ามาจากประเทศไทย ผมจึงถามว่ามาจากไหนเขาบอกกับผมว่ามาจากประเทศไทย ผมก็เฉยๆแต่พอเขามารู้ว่าผมเป็นคนไทย เขาถึงกับอึ้งพูดไม่ออก เขาคงจะอายประเทศของตัวเองก็เลยไม่กล้าบอกความจริงว่าอยู่ประเทศไหน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ